ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
อร่อยหรือไม่อร่อยแช่ครีมหมดไปครึ่งถาดค่ะพี่น้องจ๋า
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
สองตายาย
ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
แอบดูพระเอกค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
คุณตากำลังทำอะไรเอ่ย ไปขุดแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะเนี่ย สงสัยแกจะขุดแล้วก็เก็บไว้เลยค่ะพี่ๆน้องๆ ตอนแรกยายสนเดาว่า สงสัยจะเอามาต้มเป็นแค่เวลาเดียวหรือเปล่า อันนี้ขุดใหญ่เลยค่ะ คอยดู ดูเขาค่ะ ดูเขาค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
มาแล้วเพื่อนบ้านมาคุยกันละมาถามกันละ นี่แหละค่ะอาหารเช้าของเราเป็นข้าวโอ๊ตค่ะข้าวโอ๊ตที่ว่ายายสนเอาไปเวฟนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่ว่าอยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านที่เราเก็บมาแช่ฟิตเอาไว้ด้วยค่ะแล้วก็พวกบลูเบอร์รี่นั่นเลยค่ะพวกเบอร์รี่อันนี้ก็เป็นมั่นซิกะมั่นซิกะก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ นี่แหละค่ะพวกเราทำไมถึงบอกว่าขายพวกผลไม้ได้ ก็จะมากินกันแบบนี้แหละค่ะ ตอนเช้านะคะ ข้าวร้อนๆคลุกกับอันนี้เย็นๆเดี๋ยวมันก็ละลายค่ะ เราก็จะมาคลุกกินกันแบบนี้ ผลไม้ลูกสีดำอันนี้ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ค่ะจะเป็นเห็นไหมคะที่เป็นพุ่มอยู่ข้างนอกบ้านยายสนน่ะอยู่ตรงโรงผักนั่นแหละค่ะที่ว่ายายสนเก็บมาแช่ฟิตเอาไว้ค่ะอันนี้จะหอมค่ะหวานหอมอมเปรี้ยว บางคนเขาก็ จะเอา ไปใส่โยเกิร์ตกินตอนเย็น อันนี้ก็ละลายค่ะ เอาออกมาละลายในในตู้เย็น เอาทิ้งไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวเขาละลาย พอตอนเย็นคุณตาก็จะกินกับโยเกิร์ตค่ะ แล้วเดี๋ยวยายสนจะมาทำพายขนมเด้อค่ะ เด้อเอาพวกบลูเบอร์รี่มาทำพายขนม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายสนจะทำขนมค่ะ พี่ๆน้องๆ ทำพายบลูเบอร์รี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า พี่น้องจ๋า ยายจะมาส่งข่าวให้ดูให้ฟังอะไรเด้อ พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ยายรอฟ้ารอฝน เขาบอกว่าฝนจะตกทั้งอาทิตย์ แต่มันตกแบบนี้พี่น้องจะทำยังไงดีนี่ค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันในบ้าน เดี๋ยวดูอากาศข้างนอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายสนอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านยายสนตอนนี้เด้อพี่ๆน้องๆภาพยายสนอยู่ เห็นไหมคะ ลมหนาวมากแล้วก็ฝนฝนแบบนี้นะคะ พี่น้องมันจะได้ประโยชน์อะไร ฝนแบบนี้ เราไปดูอุณหภูมิเด้อแจ้งทุกวันทุกวันฝนจะตกฝนจะตกพอถึงเวลาพี่น้องเอ้ยมันก็เปลี่ยนมันเอาอะไรไม่ได้ก็ดินฟ้าอากาศเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปคุยกันในบ้านค่ะหนาว เข้ามาในบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปทำขนมกันเด้อพี่ๆน้องๆเดี๋ยวยายสนวันนี้ทำขนมพายบลูเบอรี่ให้กินอืมวันนี้ไม่ออกป่าดอกมาวานออกแม่หนาวเกือบตายพี่น้องลมมาโอ้ยอย่างหนาว มาเด้อเดี๋ยวกินขนมด้วยกันเดี๋ยวยายจะพาทำขนมวันนี้ไม่ออกไปป่า แต่ค่อยดูแดดแดดก็ไม่แน่พี่น้องอืมแดดออกมาอุ่นๆก็ไปอีกคือเก่าตากับยายอืมค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลค่ะ พวกน้ำตาล ยายสนจะเทน้ำตาลลงไป หนึ่งแก้วตวงอันนี้นะคะ เพราะว่าแก้วตวงมันเล็กก็เลยใส่ลงไปก่อนนิดนึง แล้วก็ผงยีสต์ค่ะ ทำไมถึงใส่ผงยีสต์บางคนจะใส่ผงฟูแล้วแต่นะคะผงโซดาก็แล้วแต่แต่ คุณตาของยายสนไม่กินผงฟูค่ะ ก็เลยใส่ยีสต์ไปสองซองเล็กค่ะ ผงยีสต์เขาจะมีพวกสดก็มีด้วยค่ะ ยีสต์สดก็มีเป็นก้อนนะคะ แต่อันนั้นกลิ่นเขาจะแรงมากยายสนไม่ชอบยายสนชอบเป็นยีสต์แบบผงแบบนี้นะคะ ก็ใส่ไปสองซอง ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำครึ่งลิตรค่ะ น้ำของเราก็ครึ่งลิตร เดี๋ยวเราก็จะตีค่ะ พอตี เสร็จแล้วไข่ ไข่เราเอาออกมาจากตู้เย็นไข่มันเย็นด้วยค่ะเด้ออย่าให้มันเย็นเดี๋ยวเอามาใส่น้ำอุ่นแป๊บนึงให้เข้าหายเย็นค่ะ ไม่งั้นพวกยีสต์นะคะ มันจะไม่ขึ้นนะคะ ขนมจะไม่ขึ้นฟูนั่นเองค่ะ เราก็ตีเลยค่ะ ตีอันนี้เลยค่ะ อุ้ยเสียงมันดังค่ะ ขอโทษขออภัย เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไปค่ะ อันนี้ตอกไข่ลงไปนะคะ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้อง ทำไมไข่นี่ คุณตาจะให้ยายใส่แค่ใบเดียวค่ะ คุณตาไม่อยู่ตอนนี้ ยายสนก็เลยแอบใส่ไปสามใบอยากให้มันฟูเยอะๆ คุณตาให้ใส่แค่ใบเดียวแต่ยายสนใส่ไปสามเลยค่ะ มันจะได้ฟูเยอะๆ อันนี้สูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้องจ๋าอยากกินแบบไหนก็ทำเอาปรุงเอาค่ะ สำหรับไข่นะคะ คุณตาจะกินแบบคนโบราณมากค่ะ เพราะว่าทำแล้วก็ทีนี้พวกแป้งก็ไม่ขึ้น เวลาทำน่ะก็ไม่ฟู มันก็แบนๆติดอยู่กับถาดอย่างกันนั้นแหละค่ะ พี่ๆน้องๆยายสนถึงแอบใส่ไงพอ นั่นก็บอกว่าอุ๊ยอร่อยจังอร่อยจัง เพราะว่าแก แกกินแบบโบราณจริงๆค่ะ เพราะว่าผงฟูแกก็ไม่กิน แกจะกินเป็นผงยีสต์ เหมือนขนมโดนัทที่นี่เด้อค่ะ เด้อเขาก็จะใส่ส่วนใหญ่เขาจะใส่พวกยีสต์ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยแป้งค่ะ แป้งอันนี้ครึ่งกิโลนะคะ ที่ยายสนแบ่งมานี่ค่ะ เราพวกแป้งเราจะยังไม่นวดทีเดียวเลยค่ะ คนอันนี้ก่อนค่ะ เป็นอันดับแรกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มไปทีหลัง ทีละนิด ทีละนิด หลังจากนั้นก็จะตามด้วยเนยค่ะ พวกเนยก็อย่าให้เย็นมากเด้อค่ะ เอาไปละลายในไมโครเวฟให้เขาละลาย แต่ก็อย่าให้เขาร้อนมากค่ะ เอาไปละลายพอเขาแตกตัวแค่นั้นเอง ถ้าเนยมันเย็นมันก็จะไม่ขึ้นขนมมันก็จะไม่ขึ้นฟูนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันเย็นยีสต์เขาจะไม่ทำงานค่ะ คือว่าให้อุ่นพอประมาณนะคะเดี๋ยวช่วงใส่เนยเด้อค่ะ อย่าใส่ที่ว่าเนยให้มันเย็น แล้วก็ร้อนจัด เดี๋ยวเราเอาเนยมา แล้วเราก็ไปละลายในไมโครเวฟ ละลายในไมโครเวฟ อย่าให้ร้อนมาก แล้วก็อย่าให้เย็นมากค่ะ เพียงแค่เขาละลายก็พอ ถ้าร้อนมากยีสต์ก็จะตายค่ะ พวกยีสต์ก็จะทำให้ขนมไม่ฟูขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เริ่มข้นแล้วค่ะ เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ใช้ใช้มือนวดเอาค่ะ เติมแป้งไปเรื่อยๆนะคะ พวกแป้งก็ดูเอาค่ะพี่ๆน้องๆค่ะว่า เราจะ ถ้าเอาไปทำเป็นโดนัท ทำโดนัทได้แป้งอันเดียวกันค่ะสูตรเดียวกันอยู่ที่นี่เขาจะเรียกว่ามุ่งกี่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เราก็จะนวดไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันดีๆ เดี๋ยวเราก็ใส่เนยตามลงไปค่ะนวดอันนี้ก่อน แต่ยายสนจะทำให้นิ่มนะคะบางคนอยากจะปั้นง่ายๆก็ให้มัน ให้มัน เขาเรียกว่าให้มันข้นหรือว่ามันแข็งกว่านี้หรือว่าให้มันแข็งนะคะบ้านยายสนเรียกว่ามันแข็ง จะให้มัน แน่นกว่านี้ อันนี้ยายสนจะทำให้มันเหลวไว้ก่อนค่ะ คุณตาบอกว่าทำให้เหลวๆแป้งมันเวลามันฟูมันจะได้นุ่ม เพราะว่ายายสนจะไม่คึงไม่คึงที่โต๊ะที่เขาคึงขนมค่ะยายสนจะเอาไป เทลงไปในถาดไปเลยค่ะ ทำง่ายๆเพราะว่าเราทำกินเองเราจะไม่ได้ทำแบบเขาขายนะคะ ถ้าทำขายเราก็ต้องทำให้มันสมบูรณ์หน่อย ไปคึงไปวางที่โต๊ะให้สวยงามให้มันเป็นแผ่นเสมอกันออกมางาม แต่อันนี้เราทำกินเองง่ายๆค่ะ เขาก็เริ่มเข้ากันแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ เนื้อแป้งเขาเริ่มละเอียดแล้วค่ะ เห็นไหมคะดูสวยงามมาก เริ่มละเอียดแล้วค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า แค่นวดแป้งแค่นี้แขนยายก็จะไม่ไหว นั่นแหละค่ะยายถึงตกงานยายไปทำงานอะไรกับเขาก็ไม่ได้ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนยค่ะเนยเราจะเอาอันนี้แหละค่ะเอาเนย อันนี้มันมี น้ำมันอยู่ในตัวอันนี้สำหรับผัดสำหรับทอดได้นะคะเนยอันนี้ สำหรับผัดสำหรับทอดได้เดี๋ยวเราไปใส่ไมโครเวฟ เราก็ได้ออกมาแล้วค่ะ อันนี้เย็นกับร้อน ครึ่งต่อครึ่งนะคะ เกือบจะเป็นน้ำมันไปเลยถ้าเป็นน้ำมันถ้าร้อนจัดขนมก็จะไม่ฟูค่ะ อันนี้มันยังเย็นอยู่ เดี๋ยวเราก็เทลงไปเลยค่ะ ยายเทลงไปเลยค่ะ เนยเกือบจะร้อนเกินไปซะละ นิดหน่อยค่ะไม่เป็นไร ทีนี้ก็นวดเลยค่ะ นวดให้เข้าๆกันค่ะ ตอนนี้สนุกมือมากพี่น้องจ๋า มาเด้อเดี๋ยวมากินกับยายสน นวดให้เข้าๆกันค่ะ เนื้อแป้งเขาเริ่มจะเข้ากันแล้วค่ะเห็นไหม เนยที่ใส่ไปเมื่อกี้ ยายปวดแขนพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย <laughs> คุณตาก็อยากกินนี่แหละยายไม่ค่อยทำให้กิน นานๆจะทำทีค่ะ คุณตาบอกว่ามันอ้วนกินแล้วมันอ้วนคุณตาก็ไม่ค่อยจะทำแกจะกินแต่พวก ไอ้ ขนมปังแห้งนะกับกาแฟนะคะ ไอ้ขนมปังแบบนี้แหละค่ะที่เราทำแต่ว่าเขาไปอบแห้งแล้วนะคะแกจะซื้อตลาดสำเร็จมากิน แกไม่ค่อยให้ทำสักเท่าไหร่นานๆจะทำที อันนี้ค่ะทำกินเองไม่มีพิธีรีตอง ไม่ต้องสูตรเป๊ะเดี๋ยวหน้าตาจะออกมาอย่างไงเดี๋ยวก็มาดูกันค่ะ นวดเสร็จแล้วเดี๋ยวยายสนก็จะเอาผ้าคลุม แล้วก็พักไว้ให้แป้งเขาฟูด้วยค่ะให้อันนี้ค่ะใต้กินนะให้แป้งเขาขึ้นสักพักหนึ่ง เพราะว่าเตาอบเตาผิงเราสุมไฟไว้อยู่ค่ะมันอุ่นๆเดี๋ยวยายจะเอาไปวางไว้บนนั้นให้มันอุ่น มันก็จะฟูเร็วค่ะ ขนมของเราก็ขึ้นได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวยายจะใส่ถาดค่ะ ยายจะรอให้มันขึ้นอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่พวกเบอร์รี่ลงไปค่ะ คุณตาก็มาทำอาหารกินอยู่ข้างๆนี่ค่ะ ตอนนี้มันก็ขึ้นได้ที่แล้วค่ะอันนี้แป้งของเราที่เราทำเอาไว้นะคะเนาะ ขึ้นได้ที่แล้วยายก็จะโรยเบอร์รี่ลงไปเลยค่ะ บางทีคุณตาทำน่ะคุณตาจะ บดอันนี้เบอร์รี่ให้แตกพอบุบๆแล้วแกจะเอาแป้งมันปนลงไปเอาน้ำตาล เอาน้ำตาลโรยลงไปค่ะแต่ยายสนจะใส่ทั้งลูกแบบนี้แหละค่ะใส่เบอร์รี่ทั้งลูกไปเลย เดี๋ยวพอเขาโดนความร้อนเดี๋ยวเขาก็แตกของเขาไปเองพอโดน เตาเนาะค่ะความร้อน นี่แหละค่ะเราถึงเก็บเบอร์รี่เรา ถึงทำไมถึงขายได้เขาก็มาทำแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็กินกับข้าวโอ๊ตเหมือนที่ยายสน ถ่ายต้นคลิปให้ดูนะคะกินกับข้าวโอ๊ตกินกับโยเกิร์ตก่อนนอน อันนี้เบอร์รี่เราเก็บมาเองค่ะเราไม่ได้ซื้อยายใส่แบบเต็มที่เลยค่ะ ใส่เยอะๆยิ่งอร่อย เดี๋ยวตรงไหนมันหนาๆก็ค่อยๆเคลียร์ใหม่นะคะเนาะ เราเก็บเอง เราไม่ได้ซื้อเข้ามาเราก็ใส่เยอะๆ Minä laitan enemmän, koska mä kerään itse tähän mustikoita. Omaa. เสียงคุณตากินข้าวหน้าอร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ยยายก็เอาน้ำตาลโรยไปหน่อยๆค่ะ เพราะว่าคุณ <laughs> <laughs> อดขำไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยรุดอีกแล้วยายก็ เพราะว่าอะไรคุณตาใส่พันปลอมพี่น้องก็เลยเสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อ คุณตาทานอาหารอยู่ข้างๆค่ะยังไม่เห็นคุณตาเดี๋ยวไปดูคุณตานิดนึงใส่แค่นี้พอค่ะน้ำตาล อันนี้แหละค่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวยายสนเอาใส่ไปในเตาค่ะ
สวัสดีครับ
เจอคุณตาแล้วคุณตากินอยู่ตรงนี้น่าอร่อยอร่อยพี่น้องจ๋า เสียงแกกินก็ขอโทษขออภัยด้วยอาจจะดังเข้าไปเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่ถือกันเนาะ สำหรับคนแก่ค่ะ เสียงดังนิดนึง อันนี้อีกถาดหนึ่งก็รอ รอคิวอบค่ะ ยายก็ใส่ลงไปในเตาแล้วค่ะเพราะว่า เตาอันนี้จะใหญ่หน่อยเด้อค่ะก็จะ อุณหภูมิของเตาปกติถ้าเตาเล็กจะ สองร้อยยี่สิบห้าแต่อันนี้เอาไม่ถึงสองร้อยดีค่ะเพราะว่าเพื่อนบ้านมาดูบอกว่าอุ้ยเตาเธอใหญ่แรงมากเพราะว่าไฟมันจะแรงจัดเดี๋ยวขนมมันจะไหม้ก่อนสุกด้วยค่ะ อันนี้ละค่ะยายสนจะอบอยู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ถาดแรกสุกแล้วค่ะ อันนี้สุกแล้วค่ะ อันนี้เป็นถาดแรกดูขอบขอบของเขาสวยไหมคะ สวยงามมาก มากินกับยายสนเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้แหละค่ะ ขนมพายเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่ หน้าตาจะออกมาแบบนี้ค่ะ ดูในขอบขอบถาดเขาน่ากินมากพี่น้องจ๋ามาเด้อกินกับยายสนค่ะ แล้วเราจะเอาถาดที่สองใส่ลงไปอีก คุณตาบอกเอาสตรอเบอรี่ใส่ไปด้วยสตรอเบอรี่ มันละลายเป็นน้ำแล้วมันแดงแล้วทีนี้มัน อืมมันมัน มันจะเหมือนจะน้ำตาลมันจะแข็งอะค่ะ
Haisee. Haisee, haisee. Nyt pääsee syömään.
คุณตาบอกว่าให้เสกแกบอกโอ้ยเหม็นจังแกจะบอกว่าหอมหอมแต่แกไม่ว่า แกไม่ยอมชมเลยมากินมากินเสียงว่า คุณตาก็เปิดเตาให้อีก ยายก็ใส่ไปอีกถาดนึงค่ะ อันนี้คุณตามาแล้วจ้าเริ่มกินเลยค่ะ คุณตาชอบมากบางทีแกกิน
Haisee, tää haisee.
สนอหอม
Hom.
โอซาก็สนอหอม
Hom.
หอมหอม หอมหอม คุณตานี่แหละค่ะ หน้าตามิ่งกะลายเน้น คุณตาน้ำลายหก
Mitä?
ใช่เนี่ย คุณตาน้ำลายหกพี่น้องเอ้ย
Ei tätä syö suskaa, jos ei vaatii sokeria.
มาละไม่สตาเอ็นสิน
Mutta kun minusta tuntuu päältä päätä
น่ากินไหมคะมากินด้วยกันค่ะพี่น้องจ๋าแบ่งไปแล้วถาดของเรา คุณตา เดี๋ยวคุณตากินเผื่อเด้อพี่น้อง นี่แหละค่ะหน้าตาเขาจะออกมาแบบนี้แหละค่ะ มีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆพิมพ์มาเนาะค่ะเนาะ บอกว่ายายทำขนมพายเบอร์รี่ให้ชมหน่อยยายก็ทำไปแล้วเด้อค่ะทำแบบสไตล์ของยายสนเองนะคะหน้าตาออกมาแบบนี้ค่ะ แต่ตอนเทแป้งตอนคลึงแป้งยายสนไม่ได้ให้เห็นเพราะว่ายายสนจะทำแป้งเหลวมากแล้วยายสนเทใส่ถาดแล้วก็เอามือตบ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 เอาเลยค่ะพี่น้องจ๋า ตบเอาในถาดเลยให้มันเสมอกันนะคะ ชิ้นนี้เป็นของยายสนกับพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋ามากินด้วยกันค่ะ อันนี้จะกินเผื่อค่ะพี่ๆน้องๆมาเด้อค่ะเสียงคุณตากินอร่อยอร่อยอยู่ตรงนู้น อร่อยไหมป้าป่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยซดน้ำบลูเบอรี่ด้วยเอ้ยสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่ละลาย ละลายเอาไว้แกบอกให้ยายสนใส่ยายสนถ้ายายสนใส่ไปน้ำสตรอเบอรี่จะทำให้ดู แบบมันไหม้นะคะมันออกมาไม่สวยยายก็เลยไม่ใส่แกก็เลยมาซดเอาแบบนี้ อันนี้สตรอเบอรี่ที่เราแช่ฟิตเอาไว้เด้อ แล้วเราก็เอามาละลาย ยายสนบอกว่าไงเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะกินกับพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมบอกพี่ๆน้องๆทุกท่านแล้วคุณตาบอกว่ายังไง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเธอ ก็โมโหเธอดอกบอกกินหลอกกินกินอวดหน้าเขาเนาะนะเขาเนาะว่าถ้าบ้านยายสนเขาบอกว่ากินล่อนาน่ะพี่น้องจ๊ะ นุ่มค่ะเห็นไหมยายสนแอบเอาเอาไข่ใส่เอาไข่ใส่ไปสามฟองมันก็เลย เนื้อแป้งเราจะฟู ถ้าสูตรคุณตาให้ใส่ไข่ใบเดียวพี่น้อง แป้งแข็งป๊อกแกก็กินแบบนั้นแหละเพราะว่าแกจะกินแบบคนโบราณไงค่ะยายก็เลยแอบใส่แป้งให้มันฟูเอาไข่ใส่ไปสามใบ มากินด้วยกันจ้ะพี่น้องมือกระชิบเบอร์รี่เห็นไหมคะ อร่อยอยู่ค่ะ บางทีคุณตากินหมดไปสามสี่ชิ้นพี่น้อง แกบอกว่าทีนี้เธอทำให้ฉันกินบ่อยๆเด้อว่าสั้นวะ หยดซ้ายหยดขวาหยดใส่พุงตัวเองพี่น้อง <laughs> มาเด้อค่ะ มากินน้ำกันพี่น้อง ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้ให้กำลังใจยายสนกับคุณตาเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย